ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราด้วยนะคะ
สมาชิกใหม่ เปิดตัวสมาชิกใหม่เสร็จปุ๊บขึ้นจั่วหัวแบบนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำหน้าแบบไอ้หน้าปกไอ้หน้าเบลอดำๆแล้วก็แบบหัวเราะฮ่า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 รอบนึง <laughs> แล้วก็มาหัวเราะแข่งกัน
ไม่ต้องเอารูปนั้นด้วยค่ะแบบรูปปริศนาไหมคะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละก็คือหน้าปกเป็นแบบนั้นก็คือ
ต้อง เอาหุ่นหนูหอสองคนเราอี
อ่า
อันนี้หัวใส่
ใช่ใช่ใช่
เอาก็เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว ตัวปากกูมา สูว่ามันมิดนะมิดที่ใดผมมิดเตะปากบังงับเตะปากบังงับ
ที่ใดหัวเตะปากดังงับเลยครับ อ้าปาก งับ เดี๋ยว งับ มิดจัดอ้าปากเดี๋ยวคุณพาตั้งสมาธิ
เฮ้ย วิธีการ
ผู้ใดมีอันเก่า
จุดจุดจุดหนึ่งสองสาม
โอ้ยสูกูยานเลยกูมองลำโพงอยู่กูยานเลยกูมองลำโพงอยู่ สูมากอะเสียเลย ที่ใดหัวเตะปากดังงับเลยครับ ที่ใดหัวเตะปากดังงับเลยครับ
เอาหัวแบบกรีบโป่งไหม
ที่ใดหัวเตะปากดังงับเลยครับ
หนึ่งสองสาม กินน้ำกินน้ำโอ้ย
ที่ใดหัวเตะปากดังงับเลยครับ
ไอจีไม่พูด
โอ้
กูว่าใจพี่แม่
กินน้ำกินน้ำ จะพาไป
หัวได้หมดเลยน้ำตาแตก
เอาแม่กินน้ำเอาแม่กินน้ำ